Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจในมือถือนะผมก็วันนี้ก็ลีกก็จะสิ้นสุดลงแล้วนะผมก็ เรียกว่าจะต้องประกาศศึกสุดท้ายกันสำหรับทุกคนนะผมในค่ำคืนนี้นะก็2 ทุ่มนะก็จะหมดแล้วนะผมสำหรับลีกนะก็ใครที่อยู่ rank Do ก็แสดงความดีใจด้วยนะส่วนใครที่ยังไม่ได้อยู่ rank Dominator ก็ยังมีเวลาอยู่นะผมตอนนี้ก็มีเวลาเหลืออีกต้อง 10 ชั่วโมงกับอีก 8 นาทีนะผมอ่ะสรุปผลลีกของผมหน่อยละกัน ผมอยู่ rank Dominator วู้ฮู้อันดับที่ 82 นะผมมีแต้มอยู่ 987 นะผม เรียกว่า โอ้โหลูกผีลูกคนนะเนี่ย <laughs> เพราะว่าอันดับ 100 นี่ไล่มาแล้วนะผมมีแต้มอยู่ 924 นะผมตี 2 ทีก็แซงกูแล้วว่ะ <laughs> ผู้นำสูงสุดมีแต้มอยู่ 2,102 นะผมนะตัวเขาก็คงจะได้แล้วนะสำหรับที่ 1 ของ rank Dominator นะผมโอ้โหแข็งแกร่งจริงๆต้องเรียกว่านับถือน้ำใจเลยทีเดียวนะผมก็ ซีคอดอนโตซอรัสจะต้องตกเป็นของผมอย่างแน่นอน <laughs> เพราะผมจะไม่ยอมใดๆทั้งนั้นนะผมในการที่จะปลดล็อกพี่เฮทองคำนี้ไปนะผมวันนี้ก็ยังมีกิจกรรมมากมายเลยนะซึ่งเช้านี้ผมจะยังไม่ตีลีกนะผมก็เรียกว่าโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยผมพยายามที่จะเก็บแต้มนะผมเพื่อที่จะสู้ในไฟนี้นะผมนั่นก็คือ ต้องเรียกว่าอะไร time skip แบบ <laughs> นะก็ จะประกอบไปด้วย Ember มากมายนะผม ให้เราได้จับจองเป็นเจ้าของนะแต่ว่าจะต้อง 28 แต้มนะผมเหมือน Clash of Titan เลย <laughs> แต่ Clash of Titan นี่มันแค่ 25 ใช่ป่ะอันนี้ 28 ใช่ไหมผมขาดอีก 3 แต้มเท่านั้นนะผมและอีกอย่างหนึ่งคือว่า Is Way Out เนี่ยผมแทบจะไม่พลาดเลยนะผมมาประกาศศักดาในสัตว์โลกล้านปีกันหน่อยดีฝ่ายนะผมเพราะไม่ได้เล่นมาหลายวันเลยทุกคน <laughs> ไม่ได้จริงๆฉันนี่แหละคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในสัตว์โลกล้านปีไม่ใช่ละมั้งเพราะว่าลีกที่แล้วเราก็ไม่ได้ไปนุ <laughs> เอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้แล้วก็เจ้าตัวนี้นะผมก็น่าจะไหวแล้วนะน่าจะสู้ได้ปะ เชื่อเดี๋ยวต้องสู้ได้ดิเราเก่งขนาดนี้มาลุยกันดีฝ่ายนะครับผม เพื่อเราจะได้การ์ดทองติดไม้ติดมือกันไปนะผมโอเค เราไม่ตายหรอกไม่ต้องป้องกันใดๆทั้งนั้นนี่ก็โลเซลอสได้บอกเอาไว้ <laughs> ยังไงแกก็ไม่กล้าทำอะไรฉันหรอกจะบอกโจมตีหนึ่งหรือว่าบอกไม่กล้าไม่ได้นะผมเอ้ย ไม่เจ็บเท่าไหร่ <laughs> มีเข่าแค่อันกระติดหนึ่งเรียกว่าทำอะไรฉันไม่ได้หรอก อุ้ยดีนะป้องกัน2ทีแรกกะป้องกัน1เท่านั้น <laughs> แล้วป้องกัน1นี่เหงาเลยทีเดียว เอ้ยยังไม่เหงาว่ะทุกคนตรงนี้ป้องกัน1ก็ดีอ่ะแล้วก็เก็บ stack ไว้เพื่อนหมดเลยนะผมก็น่าจะล้มได้ไม่ยาก <laughs> ถึงจะมีไฮบงไฮบิดอะไรฉันก็ไม่กลัวทั้งนั้นเลเวลแกจะเกินมงแกนแม็กฉันก็ไม่กลัวโจมตีฮะโดนเลยนะผมหันหลังเอื้อถีบสองเท้าลงไปนอนกอง <laughs> เรียกว่าลูกถีบอันตรายมาก575เท่านั้นมีสิทธิ์แพ้ในเนี่ยเราโจมตี1โจมตี2โจมตี3ยังล้มไม่ได้ผมนึกว่า3ล้มได้โจมตี4นะผมแล้วก็ความอันตรายมาแล้วไงเริ่มแล้วนะผม <laughs> กัดมันหมีจังนี่นะ ชื่ออะไรอ่ะดิปโลโทดอนนะผมมา <laughs> ฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วไอ้สัตว์ประหลาด โจมตี3เหลือ1กูนึกแล้วลงไปนอนกอง ตายแล้วแล้วอย่างนี้วูดลี่ไลโนเซรอสจะ <laughs> โจมตี1โจมตี2โจมตี3 4 5เลยอ่ะโอ้โหตายแล้วแล้วมี700เราป้องกันอยู่นะแต่ต้องป้องกัน3เลยนะโอเคเฮ้ยจริงป้องกัน2ก็อยู่อ่ะผมลืมไปเอ้ยเดี๋ยวมันต้องลดลงไปครึ่งนึงว่ะลืม <laughs> แต่ไม่ได้พอนึกไปนึกมามันอาจจะเหลือ stack ไว้ตัวหลังก็ได้ไง ทำไม่ได้อย่างงี้ดิ <laughs> เรียกว่าสุ่มเสี่ยงจะโจมตี3โอเคเอ้ยถ้าเราโจมตีมัน3นี่ตายไหม ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่ามันตายไหม ไม่มั่นใจว่ะตะกี้ไม่ได้ดูด้วยทุกคน <laughs> ตายแล้วทำไงดีวะเนี่ย แต่มันเหลือ1นะมันเหลือ1เราสบายป่ะ1 2 3แอบเก็บ stack แอบเก็บ stack เอ้ยเอาแด้ <laughs> แอบเก็บ stack เอาไว้จะไม่กลัวแกอยู่แล้วไก่น้อยมาเลยไอ้น้องชายเควินโจมตี1เท่านั้น <laughs> เจ็บแต่ไม่จุกเท่าไหร่เรามี5นะ แต่เรารับได้แค่2เท่านั้นนะถ้ามันเก็บไว้3นี่เราเจ็บ ป้องกัน5ไหมผมว่าป้องกัน5ดีกว่า เอ้ยมันป้องกัน2ว่ะชิบหายแล้ว มันมีแค่5เท่านั้นโอ้โหลุงนี้โจมตีมันก็ดีอ่ะ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าโจมตี3เอ้าเฮ้ย โดนก็ให้ โดนกัด ไม่เป็นไรเลยว่าแซ่ <laughs> ชนะได้ซะงั้นแหละ1 2 3ไม่พอจริงด้วยโจมตี3นึกไว้แล้วแหละ <laughs> โอเคชนะแล้วนะผมจัดการมันวุฒลี่จังนี่นะ ชนะไปแล้วนะผมด้วยแรดนอคู่นะผมโอเค <laughs> เรียกว่าเป็นยกแรกที่ทุรักทุเลจัดๆ <laughs> แต่ก็ผ่านแล้วชนะไปได้นะผมโอเคโอ้โหดูสล็อตดิ มึงจะแข็งไปไหนวะเนี่ย ธาตุนี้เราก็700ใช่ไหมผมว่าพอได้อยู่อะเด้ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะ ผมพูดถึงฝั่งมันนะ700 <laughs> ไหวดิไหวน่าจะสู้ได้อยู่แล้วละเพราะเรามีน้อยด้วยนะสำหรับธาตุนี้นะผมนั่นก็คือธาตุใบไม้นะผม พอเสร็จแล้วเราจะต้องมีธาตุน้ำแข็งไปจัดการมันนะ ตัวนี้ก็น่าจะพอแล้วนะมาโตดอนนะผม น่าจะได้แล้วแหละแล้วก็พอมีพี่มาโตดอนเสร็จแล้วเราก็ต้องมีธาตุใบไม้อะเพื่อไปจัดการมันนะผม โอ้โห 2,400กับ 2,300ไม่ได้นะผมต้องเอาตัวนี้ไปใช้ละมาลุยกันดีฝ่ายนะครับผม ดูซิว่าจะไหวตึงไหม ไหวอยู่นะน่าจะได้อยู่ <laughs> น่าจะได้อยู่ ไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้น เพราะว่าสล็อตนี่ถึงเลเวลจะ100แต่ก็ยังล้มเราไม่ได้ง่ายๆอยู่ดี วันนี้น้องชายเคเว่นนะเว้ยมาโอ้โหตะกี้อยู่ทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอพวกมึง <laughs> ป้องกัน1 2เก็บ stack ได้แล้วแน่ๆนะผมแต่ดูว่าเรานี่ จะชนะล้มฝั่งนู้นได้หมดหรือไม่นะผม ไม่โจมตีโอ้โหเทคนิคแพรวๆบอทสมัยนี้อ่ะเก็บ stack ไว้นะผมนี่มันเลียนแบบเราเลยหรือเปล่า <laughs> เก็บ stack เก็บ stack อย่างเดียวมี5นะผมดูซิว่ามันจะยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้เราไหมโจมตี4เหลือ1อีกแล้ว ไปเลย ให้มันได้อย่างนี้ <laughs> ทำไมมึงเหลือ stack กันทำไมวะเนี่ยโจมตี1โจมตี2โจมตี3ไม่งั้นล้มได้แล้วต้องโจมตี4เลยนะผมแล้วก็น้ำแข็งแพ้ไฟนะผมดังนั้นไม่สนใจกระทืบใส่มันนี่นะ เรียบร้อยลงไปนอนกองมาเจ้าสล็อต 1,154 เลยอ่ะมากกว่าเลือดผมอีกตายแล้ว โจมตีเท่าไหร่เนี่ยโจมตี3เหลือ1อีกโอ้โหอะไรของมึงวะเนี่ยโดนก็ให้เอื้อเจ็บโจกไปเลยมาโตดอนเอื้อ งานหนักเลยทีนี้แต่เรามี700นะถึงมันจะมี 2,400 ก็ตามโจมตี1โจมตี2โจมตี3 4นะผมโจมตี4เลยนะแล้วก็เรารับได้ทีหนึ่งนะแต่เราต้องป้องกัน3นะเพิ่มเหลือตัวหลังนะผม1 2 3เหลือ1อันแน่ไม่เหลือตัวหลังเหรอไม่นะไม่เหลือตัวหลังใช่ไหมแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะผมเคยประมาทแล้วก็แพ้ไปนะผม <laughs> มาเลย ฉันชนะแกได้อย่างแน่นอน แกไม่มีทางที่จะเอาชนะฉันได้หรอก แกไม่ป้องกัน4อยู่แล้วดังนั้นลาก่อยอย่าอยู่เลยจัดการมันนี่นะ จิกก็ให้ต้องเรียกว่าจิกแบบฉกฉกก็ได้เรียบร้อยแล้วนะผม เราก็มีสัตว์ประหลาดเหมือนกัน <laughs> แต่เป็นสัตว์ประหลาดที่ยังไม่กลายร่างนะผมโอเคก็เลยยังไม่มีเข่าไงโอ้โหรำคาญแล้วกันมึงมาดื้ออะไรตอนนี้ <laughs> มึงต้องมาดื้อตอนที่กูเล่นทุกทีเลยไม่รู้ทำไมเนี่ย อ่ะผิดอันทุกคนอ่ะมาต่อกันดีกว่าอุ้ยอันนี้สิ หนักจุกของแท้เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผม แล้วก็ น้ำแข็งนี่ ไฟ เมื่อมีไฟลุกขึ้นเจิดจ้าอ่ะตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ใบไม้อ่ะ ใบไม้นี่แหละเล่นยาก <laughs> เล่นยากที่สุดก็คือใบไม้ เอาเควินไปไหม ไม่ได้ว่ะต้องมีคนเสียสละว่ะเราจะไม่ใช้เควินนะผมเราจะใช้เจ้าตัวนี้ไปแทนนะผมโอเค น่าจะไหวตึงอยู่มะลุยกันดีฝ่ายนะผม เดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนตัวกันยับยับอยู่แล้ว อย่างนั้น ก็เลยต้องเอาตัวนี้มาก่อนนะ900ใช่ไหมมันโจมตีเราไม่ตายแต่เราจะไม่ฝากรอยแผลนะผมโอเค เรียกว่าเก็บ stack ไว้ก่อนมันต้องเปลี่ยนตัวมาจ้วมเราอย่างแน่นอนจ้วมไหมดูสิโอเค <laughs> แกจ้วมจะไม่ได้ไงอ้าวไม่จ้วมว่ะมี 1,400 นะป้องกัน1ป้องกัน2เหลือ1อันแน่ป้องกัน1ซะงั้นน่ะเอาแด้มาเลยมี2ต่อ2โจมตี1เหลือ1โอเค วัดใจเลยตาหน้ามันอาจจะมี4นะถ้าเราป้องกัน3เหลือ1 1 2 3แต่ผมว่ามันป้องกัน1ป้องกัน1จริงๆด้วยโอ้โหลูกนี้ป้องกัน2ก็พอแล้วโอ้โหเอ้ย <laughs> stack เรามันน้อยเกินไปไงไม่งั้นผมเปลี่ยนตัวมาจัดการโอ้โจมตี3เลย เอาแล้ว วินาทีแห่งชัยชนะมาถึงแล้ว <laughs> จะชนะไหมมี400ชนะแน่โอเคเปลี่ยนตัวมา1 2 3คุณต้องโจมตี4เลยเหรอโจมตี4ก็4อะมายังไงเราก็ยังมีชีวิตอยู่นี่นะเอาเด้ เราแพ้ทางด้วยเนี่ยมีเป็นพันเลยเหรอ โจมตี2เราก็ไปแล้ววะ <laughs> โจมตี2เราไปแล้ววะชิบหายแล้วแล้วมันเหลือ2ด้วย เล่นยากเลยเนี่ยโอเคโดนก็ให้ ตาย แต่ผมมีวิธีที่จะชนะมันได้แล้วนะผม ก็ไม่น่ายากหรอกทุกคน <laughs> มันป้องกัน2แน่ๆเอ้ยไม่ป้องกันด้วยว่ะโอ้โหเจ็บจุกเลยงานนี้มี6เลยนะผม เปลี่ยนตัวเหลือ5ให้มันได้อย่างนี้เลย ดูที่โจมตีเราเท่าไหร่ไม่โจมตีว่ะ แหลมแมว1 2 3 4 5เมื่อไม่โจมตีอย่างนี้เสร็จเราดิครับเอ้ย ชิปแล้วชิปแล้วมันมี stack เพียบเลยทีเดียวแต่ล้มผมไม่ได้หรอกเพราะว่าผมคำนวณมาแล้ว <laughs> เสร็จฉันอย่างแน่นอนโจมตี7เลยล่ะโอ้โห คำราม ไม่ตายต้องเกิดวันนี้จากฝั่งตรงข้าม ทำอะไรเกาะโล่ของฉันไม่ได้หรอก แกรู้ไหมว่าฉันได้เกาะโล่นี้มาได้ยังไง เรียกว่าเทพประทานพรเลยทีเดียวโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผมแล้วก็เหลือไว้เพื่อนหมดเลย <laughs> เสร็จโกงานนี้นี่นะ เอาเด้อ <laughs> คิดว่าจะมาเหนือว่าฉันเลยยังไง ต่อให้มีเลเวลมากกว่าก็เท่านั้นแหละฉันจะขยี้พวกแกให้หมดเลยจริงๆเอ้ยโดนแสมนะผมรู้ได้ไงวะเนี่ยเอื้อตาย <laughs> มันโจมตีแค่ผมตายเท่านั้นน่ะมาออกมา มาโชว์ท่าไม้ตายสูงสุดซะหน่อย ตะกี้โดนโจมตีเข้าไปนะผมแต่ว่าโล่ไม่สะเทือนเลยจริงๆ เสร็จแล้วนี่โชว์ step dance เรียบร้อยโอ้ยชนะไปแล้วผม <laughs> สุดเจ๋วแจมโอเค อ่ะก็เข้าสู่ยกสุดท้ายแล้วนะผมดูซิว่าจะยากแค่ไหน <laughs> กินหมูละงานนี้เอาแด้ เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมพอมันเปลี่ยนใบไม้มาอุ้ยใบไม้มีเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าเราไม่กลัวเลยอะเชื่อเลยว่าเราไม่กลัวเลยเอา เสือไปดีกว่า <laughs> เจอสเมลโลดอนล่างสุดท้ายของฉันดูซิว่าจะโจมตีได้รุนแรงแค่ไหนแล้วก็เอาไฮยีโนดอนไปเป็นพระเอกนะผมมาลุยกันดีฝ่ายนะผม <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกจะบอกให้ มี700เองโจมตีดิครับให้มันรู้ถึงความเก่งของเรา นี่นะตะกี้นี่ก็โชว์ชนะไปแล้วเอาเด้ จริงๆลดเลือดไว้ให้ตัวสุดท้ายนะผมจะได้เล่นง่ายหน่อย <laughs> ไม่ใช่อะไรอะจะได้เล่นง่ายหน่อยนะผมคิดว่าผมเก็บ stack ได้แน่ๆนะผมโอเค เปลี่ยนตัวมาแล้วสินะเอ้ยโอ้โห ป้องกัน1ก็พอยังไงไม่ถึง 2,800 อะเชื่อเลย มันจะกล้าโจมหรือเปล่าเท่านั้นแหละ3อะแต่เราโจมตีมันปั้งเดียวมันตายเลยนะ <laughs> เพราะว่าเราเอาสเมลจังมาด้วยนะผมเป็นสเมลจังร่างสุดท้ายแล้วร่างสูงสุดเลยนะผมเดี๋ยวว่างๆผมจะทำการรีวิวนะผมแต่ตอนนี้ยังไม่ว่างไงทุกคน <laughs> มี5แล้วสินะมาเลย ใส่ก็มาได้แล้วโจมตี5ตายเลยนะผมแต่ว่าทำไว้ให้เพื่อนดีมาก เรียบร้อย 9,600 โอ้โหสเมลจังนี่ โหดมาก เฮ้จะจอดโจมตี1โจมตี2อุ้ย 3,700อะโจมตีแค่2 1 2เฮ้ยเอาตัวดีกว่า เก็บอีกตัวนึง <laughs> ตั้งใจจะเก็บอีกตัวนึงด้วยตายไม่นะ อย่าให้เสือต้องคำราม เอาแล้วเสือปะทะหมี <laughs> เรียกว่าฟันแกจะเลียนแบบของฉันใช่ไหมแต่ว่าเลียนแบบยากไปหน่อย เพราะฉันนี่มันร่าง original เท่านั้น เราโจมตีสุ่มๆเลยไหม1 2 3 4นะผมแล้วก็เก็บไว้เพื่อนไม่ตายดีกว่า โจมตีสุ่มๆตายทั้งนั้นอ่ะ เรียบร้อยมาเหลือแกตัวเดียวแล้วสินะ <laughs> แต่ฉันจะไม่อยู่สู้กับแกแล้วเพราะฉันเหนื่อยเดี๋ยวฉันจะกลับบ้านนอนแล้วโจมตี6อยู่แล้วนะผม โอ้ยโจมตี4เองอ่ะโอ้โหลูกนี้ป้องกันก็ดีอ่ะ สเมลจังไปแล้วนะผมกลับบ้านนอน <laughs> มาเรามีไฮยีโนดอนอยู่ซึ่งชนะธาตุด้วยอะไรก็ง่ายไปหมด แถมสเมลจังไว้ให้ใช้ไม่ตายอีกต่างหากตายซะอย่าอยู่เลยได้นะโอ้โห3ทีเอาเพื่อนตายไป3ตัวไม่ใช่ตายไป2 <laughs> โอเคเผื่อของตัวเองด้วยไง เรียบร้อยนะผม แทนก็ชนะแล้วนะผมสิ่งที่อยากได้นั่นคือการ์ดทองทั้งหลายนั่นเองตืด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 อ้า เลยฝูงทองไปหมดเลยคาโนทอรัส <laughs> เอ้ยไม่ได้อย่างงี้เด็กโก อ่ะก็1,200อย่าไปเปิดกันนะผม เพราะว่าผมเคยทำให้ดูนะผมก็เกลือนะทุกคน <laughs> เอาซัมเฮ้ยมันขาดอะไรอ่ะเราจะต้องtrade ครั้งหนึ่งเหรอ trade อะไรดี ได้รับการ์ดไงเผื่อเราได้รับการ์ดดีๆ อันนี้ trade ไม่ได้อันนี้trade เป็นอาหารดีกว่าโอเค เอาซัมแค่นี้ก็ได้แล้ววะทุกคนอย่าลืมไปทำกันนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะผม season pass ก็จะแจกของแบบอึมๆเลยนะเราก็จะมีสิทธิ์ได้การ์ดไดโนเสาร์นะผมเมื่อเราได้การ์ดไดโนเสาร์เราก็จะแข็งแกร่งขึ้นไงทุกคนโอ้โหผมไม่ได้การ์ดไดโนเสาร์วันนี้แต่ว่าได้55 DNA นะผมเอาซัมนี่ ไม่ใช่55 DNA 55 แบงค์เขียว <laughs> อ่ะพอดีฝ่ายนะสำหรับเช้านี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยทุกคนที่กดติดตามไปจริงนะ See you again ทุกคนเฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> บัตไฟ